สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เรามาพบกันต่อกับสูตรคำนวณหลักแสนรัฐบาลไทยนะคะมีพันมีหมื่นแล้วก็ต้องมีแสนนะจ๊ะ ทีนี้หลักแสนคือหลักไหนนะคะก็คือหลักหน้าสุดของลอตเตอรี่นะอันนี้ดิฉันขออนุญาต ทีนี้เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์นะคะเราจะเริ่มการพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออกแปด หนึ่ง สองและสี่เช่นกัน โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องมีสติในการรับชมที่ดีด้วยสูตรคำนวณง่ายหลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสี่ เริ่มตั้งแต่ศูนย์บวกสองได้สองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามและสามบวกสี่ได้เจ็ด งวดต่อมารัฐบาลไทยออกเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองและหก หกหลัก แสนก็คือตัวหน้าสุดนะคะก็คือเลขเจ็ดมา หลักพันบวกหลักหน่วยบนเจ็ดบวกสองได้เก้าค่ะเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ก็คือเก้า ศูนย์ สี่นะคะ งวดถัดมาออกอะไรเก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกและสี่ สี่หลัก แสนนะคะก็คือเลขเก้ามาก็คือตัวข้างหน้าสุด ก็คือตำแหน่งนี้นะ ทีนี้ของงวดต่อไปหลักพัน บวกกับหลักหน่วยบนหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองงวดต่อมาออกเจ็ด สี่ สามแล้วก็เก้า ห้า หนึ่งก็คือตัวหน้าสุดก็คือเลขเจ็ดมา ถัดไปค่ะ หลักพันบวกหลักหน่วยบนสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าและห้าบวกสี่ได้เก้างวดต่อมาออกห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์นะคะห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หลัก อะไรคะ หลักแสนก็คือตัวข้างหน้า ต่อมา หลักพันบวกหลักหน่วยบนเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ก็คือสิบสองใส่สอง งวดถัดมาออกอะไรนะสอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดและเก้า หนึ่งนะเราก็ แค่รางวัลที่หนึ่งกับสองตัวก็พอทีนี้เรามาดู หลักแสนก็คือตัวข้างหน้าก็คือเลขสองมา หลักพันบวกหลักหน่วยบนของงวดต่อไปเช่นกันนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดดิฉันใส่แปดดิฉันขออนุญาตเลื่อนขึ้นเผื่อ ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ก็ได้สิบสามใส่สาม งวดถัดมาออกอะไรงวดที่ผ่านมาสาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ดและแปด ห้า หลักแสนก็คือตัวข้างหน้าก็คือเลขสามมาเนี่ยนะคะ ทีนี้มาดูของงวดต่อไปนะสามสิบ ธันวาคมสองห้าหกหกสูตรคำนวณหลักแสนลอตเตอรี่ไทยใช้ตำแหน่งหลักพันบวกหลักหน่วยบน หกบวกเจ็ดได้สิบสามค่ะใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่และสี่บวกสี่ได้แปดจะได้ผลลัพธ์ของสูตรคำนวณดังนี้มิอาจทราบว่าตัวแปรใดๆจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดนะเป็นเพียงแค่แนวทางทางการวิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นรับชมโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นเพื่อนในการรับชมในครั้งนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวรู้สึกว่าดิฉัน เมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่างวดนี้ไม่ได้คำนวณ คำนวณครบหมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ